สวัสดีครับพามาชม อาหารแพะครับ การให้อาหารแพะในช่วงเย็น วันนี้ก็ ภาพ การกินกระถินของแพะนะครับมาฝากครับ น้องลูลูลาล่า กินกระถิน ช่วงบ่ายนะครับ แพะกินเปลือกกระถินนะครับ เปลือกกระถินยอดกระถินใบกระถิน นะครับแทะเปลือกกระถินนะครับ แพะกินยอดกระถินนะครับ สำหรับช่วงเช้า แพะกินยอดกระถิน เก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมนะครับ การกินเปลือกกล้วยนะครับอาหารของแพะ ทั้งใบกล้วยต้นกล้วยสับนะครับ รวมไปถึงใบกระถินด้วย น้องสายหมอกกำลังแทะเล็มเปลือกกระถิน เป็นการ ฝึกกินเปลือกกระถินนะครับ ปกติเขาจะกินแต่ยอดนะครับ แต่วันนี้เขา เห็นแม่เขากินเปลือกกระถินเขาก็พยายามที่จะกิน เลียนแบบแม่เขานะครับ นี่ครับ วิธีการดูดนมแม่ น้องสายหมอก นี่ครับกระตุ้นนมนม แรงมากๆเลย นี่ครับกระตุก กระทุ้งครับ กระทุ้งไม่ทราบว่าเป็น เทคนิคอะไรของน้องสายหมอกนะครับ กระทุ้งให้น้ำนมไหลหรือว่า กระตุกกระทุ้งให้ นมแม่เป็นแผลเล่นหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับ เปลือกกระถินครับยอดกระถินใบกระถินที่เขาชอบ มีเปลือกกล้วยนะครับ เปลือกกล้วยสับแล้วก็ใบกล้วยต้นกล้วยนะครับ โดยเฉพาะกล้วยสุกครับ ก็เนื้อกล้วยเขาจะชอบมากเป็นพิเศษสำหรับแพะ ใบกระถินเขาก็จะกินเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับแพะ แพะบอก็จะชอบสำหรับใบกระถินเป็น ชีวิตจิตใจเลยนะครับ ทั้งเปลือกทั้งอะไร แพะกินใบไผ่นะครับใบกระถินสด กิ่งกระถินหรือว่าใบไผ่สดนะครับ กระถินยอดอ่อนหรือว่าใบไผ่ ยอดอ่อนๆก็จะชอบเป็นพิเศษนะครับ การให้อาหารแพะครับการดูแลสุขภาพแพะ ช่วงหน้าฝนที่ว่า ถ่ายบรรยากาศในช่วงรอบเย็นๆมาให้ชมกันนะครับ แพะที่อยู่ในช่วงผสมพันธุ์นะครับ ช่วงที่เขาตัวเมียเป็นสัดนะครับแล้วก็ ช่วงที่ตัวผู้ผสมตัวเมีย ช่วงที่ต้องดูแลเรื่องบำรุงนะครับ ช่วงที่ให้นมนะครับโดยเฉพาะ แพะสายสายนมครับสายชาแนนแล้วก็ชามี่ ทอกเก้นเบิร์กครับ ใบไผ่อ่อนๆนะครับ เขาก็จะกินตามปกติของเขา วันนี้เก็บภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน ภาพบรรยากาศในช่วงเย็นนะครับขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ อาหารเช้าอาหารเย็นของแพะ เก็บภาพรวมให้ ได้ชมกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับติดตามรับชมนะครับการแสงทองมีเดีย Channel ครับ ทุกท่านที่กดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องให้นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ คลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ